วันนี้กาก้าค่ะ ซื้อหนึ่งแก้วแถมหนึ่งแก้วนะคะ เลิศมาก อันนี้สามารถแยกเม็ดได้นะคะ แล้วก็ Attitude in cup เราก็จะมีกล่อง โอ้ น้องไหล น้องไหล เรามีแค่นี้พอแล้วเราก็จะเจาะค่ะ เจาะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต้องชิมก่อนนะคะ หวานหวานค่ะ เพิ่มน้ำตาล โฮจิชะค่ะ เออ ไม่ใช่ มัทฉะ